เฮ้ยเพื่อนๆ เคยสงสัยปะว่าทำไมเวลาเราดูหนังเกี่ยวกับชนเผ่าโบราณทีไรอ่ะ มันต้องมีฉากคนโดนจับมัด ขึงพืช แล้วก็ฉึก ควักหัวใจออกมาโชว์ฟ้าดินทุกที คือภาพจำพวกเราอะนะ จะมองว่าชาวมายาเนี่ย คือพวกป่าเถื่อน บ้าเลือด วันๆไม่ทำอะไรนอกจากจับคนมาบูชายัญใช่ปะแต่เดี๋ยวก่อน ถ้าผมบอกว่า ไอ้ที่เราเห็นน่ะ มันคือยอดภูเขาน้ำแข็งของอารยธรรมที่โคตรจะไฮเทคในยุคนั้นล่ะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปเปิด map โซนอเมริกากลาง ไปดูอารยธรรมที่สร้างพีระมิดได้เป๊ะเวอร์ยิ่งกว่าใช้AutoCAD แต่ดันมีระบบความเชื่อที่โหดสัตว์รัสเซีย ชนิดที่ว่าถ้าคุณเกิดในยุคนั้น การบริจาคเลือดอาจจะไม่ใช่แค่เจาะแขนเอาเข็มจิ้ม แต่มันคือการควักของสำคัญออกมาแลก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เราจะมาคุยความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่ในป่าดิบชื้น กับเรื่องราวของมายา Human Sacrifice หรือการบูชายัญมนุษย์ของชาวมายา ที่บอกเลยว่าพีคกว่าหนังฆาตกรรม และซับซ้อนกว่าเกม Dark Souls มาดูกันว่าทำไมพวกเขาถึงต้องทำขนาดนั้น มันคือความเชื่อหรือข้ออ้างในการกำจัดศัตรู แล้วถ้าคุณหลุดเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์มายา คุณจะมีโอกาสรอดกี่เปอร์เซ็นต์ ไปลุยกันเลย ก่อนจะไปดูฉากเลือดสาด เรามาทำความรู้จักเจ้าของเซิร์ฟเวอร์กันก่อน ชาวมายาเนี่ยไม่ใช่อารยธรรมไก่กานะครับเพื่อนๆ พวกนี้คือระดับเทพทรูแห่งยุคโบราณ อาศัยอยู่แถบเม็กซิโก กัวเตมาลา เบลีส ยาวไปถึงฮอนดูรัส คือกินพื้นที่ป่าดิบชื้นขนาดใหญ่ ให้จินตนาการว่าในขณะที่ฝั่งยุโรปยังงงๆกับการไม่อาบน้ำหยอกนะท่านเพื่อน ชาวมายาเขาพัฒนาคณิตศาสตร์กันแล้ว เขามีเลขศูนย์ใช้ก่อนใครเพื่อน มีปฏิทินที่แม่นยำระดับนาโนวินาที สร้างตึกสูงเสียดทะโดยไม่มีรถเครน แถมยังมีระบบเขียนหนังสือที่เป็นอักษรภาพสุดเคะแต่ภายใต้ความฉลาดล้ำโลก พวกเขาก็มีด้านมืดที่น่าขนลุก คือมายาไม่ได้รวมกันเป็นประเทศเดียวเหมือนไทยแลนด์นะ แต่เขาอยู่กันเป็น City States หรือนครรัฐ อารมณ์เหมือนกิลด์ในเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่มีหลาย ๆ กิลด์ยึดครองพื้นที่ ใครใหญ่ใครอยู่ ตีกันเองบ้าง จับมือกันบ้าง และไอการตีกันนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของหายนะที่เราจะคุยกัน เพราะทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในการ up level เมืองของพวกเขา มันไม่ใช่ทองคำแต่มันคือเลือดเว้ยแก คำถามคือทำไมต้องฆ่า ฆ่าหมูฆ่าไก่ได้ไหมทำไมต้องเป็นคน ตรงนี้ต้องปรับจูนสมองให้เข้าใจ logic ของชาวมายาก่อน คือเรามองว่าการฆ่าคืออาชญากรรมใช่ปะแต่สำหรับชาวมายา การฆ่าในพิธีคือการจ่ายบิลครับ ชาวมายามีคอนเซปต์เรื่อง Sacred Covenant หรือพันธสัญญาเลือด เขาเชื่อว่าโลกนี้จักรวาลนี้ ดวงอาทิตย์ที่ขึ้นทุกเช้า ฝนที่ตกลงมา มันไม่ได้เกิดขึ้นฟรีๆนะเพื่อนๆ พระเจ้าของพวกเขาน่ะไม่ได้ทำงานการกุศล พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาจากการเสียสละเลือดเนื้อของตัวเอง ตามตำนานนะ ดังนั้นมนุษย์เราเนี่ยเป็นลูกหนี้ก้อนโตของพระเจ้า คิดสภาพเหมือนคุณกู้กยศมาเรียนนั่นแหละ แต่นี่คือกู้ชีวิตมาจากเทพเจ้า และดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายคืนไม่ใช่เงินบาท แต่มันคือพลังชีวิตหรือ Life Force ซึ่งอยู่ในเลือดและหัวใจ ถ้ามนุษย์เบี้ยวหนี้ล่ะ ไม่ยอมจ่ายเลือด ผลลัพธ์คือ ดวงอาทิตย์จะดับ ฝนจะไม่ตก พืชผลจะตาย และโลกจะแตก game over ทั้งเซิร์ฟเวอร์ ดังนั้นการบูชายัญสำหรับพวกเขา มันไม่ใช่ความโหดร้าย แต่มันคือหน้าที่พลเมืองระดับจักรวาล เพื่อกดปุ่ม refresh ให้โลกหมุนต่อไปได้ get ป่ะ มันคือการเติมบัตรทรูเพื่อต่ออายุเซิร์ฟเวอร์โลกนั่นเอง เรื่องนี้ต้องขยายความอีกนิด ในคัมภีร์ Popol Vuh หรือ Popol Vuh ซึ่งเปรียบเสมือนไบเบิลของชาวมายา เขาเล่าว่าพระเจ้าพยายามสร้างมนุษย์มาหลายเวอร์ชั่นแล้วนะ เหมือน dev เขียนโค้ดแล้ว bug อะเวอร์ชันหนึ่งสร้างจากโคลน เล็บไม่ work พูดไม่ได้ เวอร์ชันสอง สร้างจากไม้ แข็งทื่อไม่มีจิตใจ ไม่บูชาเทพ โดนสั่งเก็บเรียบ จนมาถึง Final Patch คือ มนุษย์ข้าวโพด ใช่ครับ ฟังไม่ผิด พวกเราคือข้าวโพด พระเจ้าเอาแป้งข้าวโพดมาปั้นผสมกับเลือดของเทพเจ้า จนกลายเป็นมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อและจิตวิญญาณ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ เพราะเรามีส่วนผสมของเลือดเทพอยู่ การจะคืนพลังให้เทพ ก็ต้องเอาไอ้ส่วนผสมนั้นแหละ คืนกลับไป มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงเลือดถึงเป็นสกุลเงินที่แพงที่สุดในจักรวาลมายา ยิ่งเลือดของคนที่มีสถานะสูง เช่น กษัตริย์หรือนักรบเก่งๆ ยิ่งมีค่าเหมือนบิตคอยน์ราคาทะลุเพดาน เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาเอาเลือดนี้ไปทำอะไรกันบ้างในหน้าถัดไป
แล้วใครล่ะที่เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ มารู้จักบอสประจำ dungeon กันหน่อย ตัวแรกที่ต้องรู้จักเลยคือ ชะอัก หรือเทพแห่งฝน ชะอักนี่คือ เอ็ม วี พี ของชาวมายาเลยนะ เพราะมายาทำเกษตรกรรม ถ้าฝนไม่ตกคืออดตายทั้งเมือง และชะอัก แกก็เป็นเทพที่เอาแต่ใจสุดๆ ถ้าไม่เอาของดีๆมาเซ่นไหว้ แกก็จะไม่ปล่อยฝน หรือไม่ก็ปล่อยพายุมาถล่มบ้านพัง ตัวต่อมาคือกุกกุลการ หรือที่ชาวแอสเท็กเรียกว่าเกวซานโคเทล งูมีขน เทพเจ้าแห่งลมและการสร้างสรรค์ องค์นี้ก็ต้องการเครื่องสังเวยเพื่อรักษาสมดุลของโลก และยังมีเทพแห่งความตาย เทพแห่งสงครามอีกเพียบ ซึ่งแต่ละองค์ก็มีเมนูโปรดต่างกันไป บางองค์ชอบหัวใจสดๆ เต้นตุบๆ บางองค์ชอบเด็ก อันนี้ dark บางองค์ชอบการเจาะเลือดตัวเอง คือสรุปง่ายๆว่าชีวิตชาวมายาเหมือนพนักงานออฟฟิศที่ต้องคอยเอาใจเจ้านายหลายแผนก และแต่ละแผนกก็เรียกร้อง เค พี ไอ เป็นชีวิตคนทั้งนั้น เพื่อนๆเคยเห็นรูปหลุมยุบสวยๆในเม็กซิโก ที่น้ำสีฟ้าใสแจ๋วปะ ที่ฝรั่งชอบไปโดดน้ำกันน่ะ นั่นแหละคือเซโนเต้ แต่สำหรับชาวมายา มันไม่ใช่สระว่ายน้ำคลายร้อนนะจ๊ะ มันคือประตูสู่ชิบาบ้า หรือยมโลก ชาวมายาเชื่อว่าเซโนเต้คือปากทางที่เชื่อมต่อกับโลกวิญญาณ และเป็นบ้านของเทพชะอัก เทพฝน โดยเฉพาะที่เมืองชิเชนอิตซา จะมี Sacred Cenote หรือเซโนเต้ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาห้ามใครลงไปว่ายน้ำเล่นเด็ดขาด เอาไว้สำหรับหย่อนของลงไปเท่านั้น ลองจินตนาการภาพ เช้าวันที่แดดจ้า นักบวชพากันเดินแห่ขบวนพาเหรดมาที่ปากหลุมนี้ แล้วก็โยน โยนเครื่องบรรณาการลงไป ซึ่งเครื่องบรรณาการที่ว่าก็มีตั้งแต่ทองคำหยก เครื่องปั้นดินเผา ไปจนถึง มนุษย์เป็นๆ ใช่ครับ โยนลงไปทั้งเป็น บางทีก็หวังว่าจะเป็นเป็นทูตเจรจากับเทพฝนข้างล่างว่า เฮ้ย ท่านครับ ขอฝนหน่อย แต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครได้กลับมารายงานผลการประชุมหรอกนะ แล้วเรารู้ได้ไงอะว่าเขาโยนคนลงไป ไม่ใช่แค่ตำนานหรอ ย้อนไปเมื่อต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ มีนักโบราณคดีสายลุยชื่อ เอ็ดเวิร์ด ทอมสัน แกทำเรื่องที่บ้ามาก คือแกซื้อที่ดินตรงชิเชนอิซา แล้วเอาเครื่องขุดลอกคลองมาจ้วงตักโคลนก้นเซโนเต้ขึ้นมาดู ตอนแรกก็เจอพวกเศษไม้ เศษทอง แต่พอขุดไปเรื่อยๆ แจ็คพอตแตกครับ แกเจอกะโหลกและกระดูกมนุษย์เพียบ ทั้งผู้ชาย ผู้หญิง และที่น่าเศร้าคือเด็กจำนวนมาก จากการวิเคราะห์กระดูกพบว่าหลายคนมีร่องรอยการบาดเจ็บ หรือถูกทุบตีก่อนตาย แต่บางคนก็ไม่มีรอยแผล คืออาจจะจมน้ำตาย หรือถูกโยนลงไปทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ลองนึกภาพความสยองนะ น้ำลึก มืด เย็นเฉียบ แล้วถูกโยนลงไปเพื่อรอความตาย นี่มันฉากในหนังสยองขวัญชัดๆเลย แต่สำหรับมายา มันคือพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด นอกจากกระดูกยังเจอเครื่องทองที่มาจากแดนไกล อย่างปานามาหรือโคลัมเบีย แสดงว่าเซโนเต้นี้คือจุดหมายปลายทางระดับนานาชาติ ที่ใครๆก็ต้องมาแสวงบุญและทิ้งของลงไป เอาละ มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอย หรือเปล่า นั่นคือวิธีควักหัวใจ อันนี้คือท่าไม้ตาย signature move ของอารยธรรมแถบนี้เลยนะ ไม่ใช่แค่แอสเท็กนะ มายาก็ทำ พิธีกรรมนี้มักจะทำกันบนยอดพีระมิด เพื่อให้ใกล้ชิดกับสวรรค์ที่สุด และให้คนข้างล่างเห็นชัดๆ ด้วยแบบถ่ายทอดสด เหยื่อหรือ sacrificial victim จะถูกจับทาตัวด้วยสีฟ้า Maya blue ซึ่งเป็นสีแห่งการเสียสละ แล้วจับพาดลงบนแท่นหินที่เรียกว่า เทชขัด หรือเตชขัด เตชะขัด ซึ่งจะทำให้หน้าอกแอ่นขึ้นมา จากนั้นนักบวชสูงสุดหรือ priest จะเข้ามา พร้อมกับอาวุธระดับ Legendary นั่นคือมีด Obsidian เพื่อนๆที่เล่น Minecraft อาจจะคิดว่า Obsidian มันแข็งและขุดยาก แต่ในโลกจริง Obsidian คือแก้วภูเขาไฟที่คมที่สุดในโลก คมระดับโมเลกุล คมกว่ามีดผ่าตัดหมอปัจจุบันอีก นักบวชจะลงมีดไปที่ใต้ซี่โครงซ้าย ชั่ว แล้วล้วงมือเข้าไป มับ กระชากหัวใจที่ยังเต้นตุบๆออกมา จังหวะนี้แหละคือไคลแม็กซ์ หัวใจที่ยังเต้นอยู่จะถูกชูขึ้นฟ้าเพื่อถวายแด่ดวงอาทิตย์ ให้พลังงานความร้อนในหัวใจ ไปเติมเชื้อเพลิงให้ดวงอาทิตย์ทำงานต่อ โหดสัตว์ แล้วร่างที่เหลือล่ะ เอาไปไว้ไหน หลังจากหัวใจถูกควักออกไปแล้ว ร่างกายก็หมดประโยชน์ในทางพิธีกรรมหลัก ตามบันทึกและหลักฐานทางโบราณคดี ร่างไร้วิญญาณมักจะถูกถีบ หรือโยนกลิ้งลงมาจากบันไดพีระมิด ตุบ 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 ลองนึกภาพบันไดพีระมิดมายาที่ชันเกือบ สี่สิบห้า องศาดูสิครับ ร่างกายคงเละตุ้มเป๊ะเมื่อถึงพื้นล่าง แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะ เตือนแล้วนะว่า Uncensored ในบางพิธีกรรมไม่ใช่ทุกครั้งนะ จะมีการถลกหนังหรือ flaying เพื่อให้นักบวชเอามาสวมใส่ เออ ฟังดูโรคจิตแบบหนัง Silence of the Lamb เลยใช่ปะ หรือบางที ชิ้นส่วนร่างกายอาจจะถูกนำไปประกอบพิธีกรรมต่อ หรือแจกจ่ายให้ชนชั้นสูงรับประทาน Ritual Cannibalism เพื่อรับพลังจากเหยื่อ อันนี้คือนักวิชาการนังถกเถียงกันอยู่นะว่า กินจริงหรือแค่สัญลักษณ์ แต่หลักฐานรอยมีดบนกระดูกมันฟ้องว่ามีการแล่เนื้อจริงๆ บรี ถ้าคิดว่าควักหัวใจโหดแล้ว มาดูวิธีนี้หน่อย การบูชายัญด้วยธนู อันนี้มีภาพวาดบันทึกไว้ชัดเจนครับ วิธีการคือเขาจะเอาเหยื่อมามัดขึงพรีดไว้ที่เสาไม้ กางแขนกางขาออก จากนั้นเหล่านักรบหรือนักธนูก็จะมารวมตัวกัน แล้วเริ่มทำการระดมยิงใส่เหยื่อ แต่ ไม่ใช่ยิงเปรี้ยงเดียวให้ตายนะ นั่นมันง่ายไป เป้าหมายคือการยิงใส่หน้าอกให้พรุน แต่พยายามเลี้ยงไข้ไม่ให้ตายทันทีในช่วงแรก เพื่อให้เลือดไหลออกมาให้มากที่สุด เพราะอย่างที่บอกเลือดคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการ ภาพที่ออกมาคือเหยื่อ จะดูเหมือนเม่นที่เต็มไปด้วยลูกธนู ปักคาโอด
มาถึงเรื่องที่ popular ที่สุด การแข่งบอลมายา หรือปกตาปก ชื่อเกมน่ารักมุ้งมิ้งเหมือนขนมกรุบกรอบ แต่กติกานี่ระดับ hardcore mode สนามแข่งบอลมายาจะเป็นรูปตัวไอ มีห่วงหินติดอยู่ที่ผนังสูงสูงสองฝั่ง กติกาคือ ห้ามใช้มือ ห้ามใช้เท้า ใช้ได้แค่สะโพก ข้อศอกหรือเข่า ในการเดาะลูกบอลยางแข็งๆ หนักประมาณ สามถึงสี่ โล ให้ลอดห่วงหินให้ได้ ลองคิดดู ลูกบอลหนักๆ กระแทกใส่เอว ใส่ตัว แค่เล่นเฉยๆ ก็ช้ำในตายละมั่ง เกมนี้ไม่ใช่แค่กีฬา แต่มันคือพิธีกรรมจำลองสงครามระหว่าง แสงสว่าง versus ความมืด หรือการเคลื่อนที่ของดวงดาว และแน่นอนจบเกมต้องมีคนสังเวยคำถามโลกแตกที่เถียงกันมาเป็นร้อยปี สรุปแล้วคนที่โดนฆ่าคือทีมแพ้หรือทีมชนะ ทฤษฎี A ทีมแพ้ตาย อันนี้ make sense สุด แข่งแพ้เท่ากับอ่อนแอ เท่ากับตายซะ เหมือนเชลยสงคราม ทฤษฎี B ทีมชนะตาย อันนี้พีค นักวิชาการบางกลุ่มเชื่อว่า การได้ถวายตัวแด่เทพเจ้าคือเกียรติยศสุดๆ ดังนั้นกัปตันทีมชนะนี่แหละ คือผู้ถูกเลือกได้ fast track ไปสวรรค์เลย ไม่ต้องรอคิว แต่เดี๋ยวก่อน หลักฐานล่าสุดเริ่มเทไปทางทีมแพ้ตาย หรือจริงๆ แล้วคนเล่นบอลไม่ใช่คนที่จะถูกฆ่าเสมอไป บางครั้งการแข่งบอลเป็นการ setting เอาเชลยศึก ระดับ king ของเมืองอื่น มามัดและปล่อยกลิ้งลงบันไดหรือเอามาประหารหลังจบเกม เพื่อเยาะเย้ยถากถางมากกว่า คือเหมือนจัดอีเวนต์กีฬาแล้วปิดท้ายด้วยการประหารโชว์ ไม่ใช่ว่านักกีฬาอาชีพเล่นชนะแล้วโดนจับเชือด ถ้าเป็นอย่างนั้นใครที่อยากเก่งวะ จริงมะ สรุป น่าจะเป็นเชลยศึก หรือตัวแทนที่กำหนดไว้แล้วว่า ไม่รอดไม่ว่าผลบอลออกยังไงก็ตาม พักเรื่องฆ่าแกงกันแป๊บ มาดูเรื่องเจาะเลือดกันบ้าง อันนี้คือ Daily Routine ของกษัตริย์และราชินีเลยนะ คือไม่ต้องถึงตาย แต่ต้องเจ็บเพื่อรีดเลือดออกมาถวายเทพ อุปกรณ์ที่ใช้คือ หนามปลากระเบน มีด obsidian หรือเชือกหนาม แล้วเจาะตรงไหน ลิ้น เจาะลิ้นแล้วเอาเชือกร้อย ผ่าน อุ้ย แค่คิดก็เสียว หู เจาะติ่งหู และผู้ชายใจแข็งไว้นะ อวัยวะเพศครับ ใช่ครับ กษัตริย์มายาต้องทำการเจาะน้องชายของตัวเองด้วยหนามปลากระเบน เพื่อปล่อยเลือดลงบนกระดาษ แล้วเอากระดาษนั้นไปเผา เชื่อว่าควันจากการเผาเลือดศักดิ์สิทธิ์จะลอยไปถึงจมูกเทพเจ้า และทำให้เกิดนิมิตหรือ vision serpent นี่คือหน้าที่ผู้นำนะเว้ย ไม่ใช่แค่สั่งสั่งอย่างเดียว ต้องยอมเจ็บตัวเพื่อความอยู่รอดของประชาชนด้วย Respect หรือสงสารดี ถ้าใครไม่เชื่อว่ามายาโหดจริง ต้องไปดูจิตรกรรมฝาผนังที่ Bonampak ในรัฐเชียปาส เม็กซิโก ที่นี่เปรียบเสมือนแกลเลอรี่ภาพถ่ายสงครามที่สมบูรณ์ที่สุด สีสันยังสดเหมือนเพิ่งวาดเมื่อวาน ในห้อง room สองของวิหาร ภาพมันฟ้องชัดเจนมาก เป็นภาพนักรบมายากำลังจับเชลยศึกมาทรมาน เชลยบางคนถูกดึงเล็บออก ถอดเล็บ เลือดหยดติ๋งติ๋ง นั่งมองดูตัวเองด้วยความเจ็บปวด บางคนนอนตายหัวขาด บางคนกำลังร้องขอชีวิต ภาพพวกนี้ทำลายภาพฝันของนักโบราณคดีรุ่นเก่า ที่เคยเชื่อว่ามายาเป็นพวกรักสงบดูดาวปลูกผักไปจนหมดสิ้น คือมายาเขาก็คือมนุษย์นี่แหละ มีรัก โลภโกรธหลง และทำสงครามกันแบบโหดดิบไม่แพ้ใครในโลก อันนี้คือ part ที่หดหู่ที่สุด Trigger Warning เทพเจ้าแห่งฝนมีรสนิยมที่แปลกๆประหลาด คือท่านชอบคนตัวเล็ก ชาวมายาเชื่อว่าน้ำตาของเด็กๆที่ร้องไห้จ้า จะเป็นตัวเรียกน้ำฝนให้ตกลงมา ดังนั้นในช่วงที่แล้งจัดๆ การบูชายัญเด็กจึงเกิดขึ้น เพื่อกระตุ้นให้เทพเจ้าใจอ่อน หลักฐานจาก Cenote และถ้ำหลายแห่ง พบโครงกระดูกเด็กจำนวนมาก บางที่เจอเป็นเด็กผู้ชายล้วน หรือฝาแฝดด้วย การกระทำนี้ในมุมมองเรา มันคืออาชญากรรมที่ให้อภัยไม่ได้ แต่ในมุมมองพ่อแม่ชาวมายายุคนั้น การมอบลูกให้เทพเจ้าอาจเป็นทางเลือกสุดท้ายที่จะช่วยให้ทั้งหมู่บ้านรอดจากการอดตาย มันคือ trolley problem เวอร์ชั่นโหดร้าย เสียสละหนึ่งชีวิตบริสุทธิ์เพื่อแลกกับชีวิตคนนับหมื่น คุณจะทำไหม